ยื้อไม่ไหว JKN ยื่นศาลล้มละลายขอฟื้นฟูกิจการ บริษัท JKN โกลบอล กรุ๊ป ของแอน จักรพงษ์ จักราจุฑาทิพย์ รายงานตลาดหลักทรัพย์ว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริษัท มีมติอนุมัติให้บริษัทในฐานะลูกหนี้ ยื่นคำร้องขอฟื้นฟูกิจการ และเสนอผู้จัดทำแผนฟื้นฟูกิจการ ต่อศาลล้มละลายกลางภายใต้พระราชบัญญัติล้มละลาย ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม โดยวันที่ แปด พฤศจิกายน ได้ยื่นคำร้องขอฟื้นฟูกิจการของบริษัทแล้ว บริษัทขอเรียนชี้แจง สรุปความสำคัญของคำร้องฟื้นฟูกิจการดังนี้ หนึ่ง บริษัทในฐานะของลูกหนี้เป็นผู้ยื่นคำร้องขอฟื้นฟูกิจการต่อศาลล้มละลายกลาง สอง บริษัทเสนอบริษัท JKN Global Group จำกัดมหาชนเป็นผู้ทำแผน สาม แนวทางของแผนฟื้นฟูกิจการในเบื้องต้นดังนี้ หนึ่ง การปรับโครงสร้างกิจการและโครงสร้างทางการเงิน ให้สอดคล้องกับสมมุติฐานทางการเงินและสภาพเศรษฐกิจปัจจุบัน ตลอดจนแก้ไขปัญหาของกิจการในส่วนของเงินทุนหมุนเวียน เพื่อแก้ไขปัญหาสภาพคล่องทางการเงินของบริษัท รวมทั้งการปรับโครงสร้างภายในองค์กร สอง การขยายระยะเวลาชำระหนี้ การผ่อนผันในเรื่องอัตราดอกเบี้ย เพื่อให้บริษัทสามารถสร้างรายรับจากการประกอบกิจการ และนำมาจัดสรรชำระหนี้แก่เจ้าหนี้ได้อย่างครบถ้วน และยังคงดำเนินกิจการต่อไปได้ สาม การได้รับเงินสนับสนุนทางด้านการเงินจากแหล่งเงินทุน โดยได้รับจากผู้ลงทุนรายใหม่ หรือสถาบันการเงินเพื่อเป็นการหมุนเวียนในบริษัท สี่ การจัดหาแนวทางการดำเนินการขายทรัพย์สินที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์หรือก่อให้เกิดรายได้ เพื่อนำเงินที่ได้จากการขายทรัพย์สินมาชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้ทั้งหลาย ห้า การจัดเตรียมแผนงานและกลยุทธ์ในการบริหารสภาพคล่องของบริษัท และการปรับปรุงโครงสร้างภายในองค์กร และการพัฒนาต่อยอดธุรกิจให้มีประสิทธิภาพ การเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการของบริษัท จะช่วยให้บริษัทแก้ไขปัญหาสภาพคล่องของบริษัทได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีกฎหมายรองรับและให้ความคุ้มครองแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายอย่างเป็นธรรม อีกทั้งบริษัทยังสามารถประกอบธุรกิจต่อไปได้ ในระหว่างที่อยู่ในการฟื้นฟูกิจการ เพื่อการแก้ไขปัญหาของบริษัท และเพื่อสร้างผลกำไรจากการดำเนินกิจการต่อไปในอนาคตอย่างมั่นคง บริษัทจะแจ้งให้ทราบเกี่ยวกับความคืบหน้าใดๆ ที่เกี่ยวกับการฟื้นฟูกิจการของบริษัทต่อไป จึงเรียนมาเพื่อทราบ